สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้เนาะแม่เพนได้นำเสนอแนวทางนะคะฮานอยลาวพัฒนาหลายๆสำนักไปแล้วเนาะคลิปนี้เป็นคลิปที่อ่าคลิปที่ห้าเนาะของวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะแม่เพนจะพา เอฟ ซี ทางช่องมาสรุปเอาแนวทางฮานอยรวมและฮานอยแยกของอีกเจ็ดสำนักนะคะเอฟเอ่อ <coughs> โอ้ยขอโทษหลายอีกเจ็ดสำนักนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าแปดสำนักขาดไปสำนักหนึ่งเนาะก็คือของอาจารย์ต้อยนำโชคนั่นเองนะคะอ่าเพิ่นยังบ่อ่านไลน์แม่เพ่นเพิ่นอาจจะยุ่งๆเฮ็ดแนวทางรัฐบาลไทยก็ได้เนาะเพิ่นจะเน้นสรุปมาให้โค้งสุดท้ายนะคะ เอฟ ซี อ่ะถ้ามาเบิ่งผลฮานอยวันที่ยี่สิบเก้าเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะอย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเดี๋ยวจะเห็นทุกคลิปที่แม่เพ่นลงไปให้นะคะเดี๋ยวจะหาบ่เห็นเดี๋ยวคลิปนั่นคลิปนี้อาจารย์นั่นอาจารย์นี่บ่เห็นฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะมันจะเด้งขึ้นทุกคลิปนะคะช่องแม่เพ่นเป็นช่องน้อยๆเนาะช่องใหญ่เพิ่นลงไปอาจจะทับถมไปจังซี่นะเนาะ <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> มาเบิงผลฮานอยพิเศษบนออกห้าเจ็ดสองล่างออกหกศูนย์ส่วนฮานอยปกติบนออกสามศูนย์สามล่างออกห้าศูนย์ส่วนฮานอย วี ไอ พี บนออกสามเจ็ดสี่ล่างออกสามสี่นั่นเองค่ะ <coughs> อ้าว <coughs> ขอโทษหลายๆเนาะเบ้าหลายกะแหดข้อก็กินน้ำไปแน่แล้วก็ยังแหดอยู่อ่ะสุดใจพารวยเมื่อวานนี้วิ่งลูดเก้าตัวเดียวเก้ามาบอบอมานะคะมาจับคู่หกศูนย์เนาะตรงตรงล่างของนอยพิเศษหนึ่งฮานอย <coughs> ส่วนแอดอ้อยพารวยเมื่อวานนี้วิ่งลูดหลังจากที่บเขามาสองสามมือติดต่อกันนะคะเมื่อวานนี้แตกค่ะแตกสองฮานอยเนาะหกศูนย์นอยพิเศษนะคะตรงตรงล่างและสี่สามหรือว่าสามสี่ล่างของนอย วี ไอ พี เนาะจับคู่เข้าสองฮานอยส่วนตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสี่มาทั้งหกนะคะเนาะนี่ค่ะเจ็ดสามสามเจ็ดสี่เนาะเสียดายจับคู่นี่หกสี่สามคันเอาเจ็ดมาใส่นี่แตกสามตัวโต๊ดนะคะอ่ะส่วนชุดวินก็มาด้วยกันอีกหนึ่งฮานอยก็คือห้าศูนย์นอยปกตินั่นเองนะคะเนาะถ้าจับชุดวินจะได้สามฮานอยเลยนะคะ
ไม่ใช่ผม
ส่วนอาจารย์ต้อยนำโชคเมื่อวานนี้แปดกับเก้านะคะบอมาเด้อจ้ะเนาะส่วนเลขชุดอ่าส่วนเลขชุดวินเนาะมาด้วยกันก็คือสามสี่ล่างของนอย วี ไอ พี นั่นเอง แล้วก็แม่ลิ้วพารวยเมื่อวานนี้แตกสามตัวโตนอย วี ไอ พี เนาะก็คือสี่สามเจ็ดเอ่อสี่เจ็ดสามเนาะเพิ่นให้มาเลขออกสามเจ็ดสี่ส่วนตัวจับคู่เข้าทั้งสามฮานอยเนาะก็คือหกศูนย์ล่างของนอยพิเศษแล้วก็สามศูนย์ออกตัวกลับศูนย์สามบนของนอยปกติแล้วก็สามสี่เนาะตรงๆล่างของนอย วี ไอ พี นะคะของแม่ลิ้วเมื่อวานนี้แตกทั้งสามฮานอยเลยเนาะและสามตัวโต๊ดพร้อมนะคะส่วนของอาจารย์สวัยวิ่งลูดแปดกับห้าเนาะห้ามาเลขชอบส่วนตัวแม่เพนบอกว่าเอาไปตัดเล่นด้วยก็เข้าที่สามศูนย์ศูนย์สามนั่นเองนะคะพ่อเกลี้ยงวิ่งลูดมาศูนย์นะคะศูนย์มาสองฮานอยจับคู่เข้าสองฮานอยก็คือหกศูนย์นอยพิเศษและห้าศูนย์นอยปกติเข้าล่างทั้งสองฮานอยเนาะตรงๆทั้งสองฮานอยเลยค่ะของพ่อเกลี้ยงค่ะส่วนตาปากน้ำโพฮานอยรวมแปดกับหนึ่งค่ะบอมาเนาะเมื่อวานนี้หลุดค่ะฮานอยรวมส่วนฮานอยแยกของตาเนาะวิ่งลูดมาสองฮานอยแต่ว่าจับคู่บอเข่านะคะ เอฟ ซี ศูนย์มาบนมาลางเนาะแต่ว่าถ้าผู้ใดไปตัดเล่นได้อยู่เนาะศูนย์สามนะคะเพิ่นสามศูนย์สี่เลขออกสามศูนย์สามนะคะเสียดายเนาะเกือบแตกสามตัวตรงค่ะเขาฝากมาวิ่งลูดมาทั้งสามฮานอยนะคะพิเศษปกติ วี ไอ พี มาหมดเลยเนาะวิ่งลูดส่วนตัวจับคู่ก็เข้าที่นอยปกติก็คือห้าศูนย์นะคะห้าศูนย์นอย V อ่านอยปกติล่างหกศูนย์ไปขึ้นที่เนาะหกศูนย์ไปขึ้นที่นอยพิเศษนะคะอ่ะเฮาได้แล้วเนาะผลงานฮานอยเมื่อวานนี้เฮาก็มาเอาตัวเลขของวันที่สามสิบกันเลยเจ้าแรกวันนี้แอดอ้อยพารวยวิ่งลูดบนล่างเด่นหนึ่งรองสองนะคะเด่นหนึ่งรองสองชุดวินมีศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า แปดจับคู่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งแปด สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่และสองห้าจับชุดสามตัวบนห้า สอง แปด สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง สี่และห้า หนึ่ง แปดนะคะ เอฟ ซี ชุดเน้นสองตัวห้าคู่เหมือนเดิมหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สอง สี่นะคะห้าคู่เหมือนเดิมนะคะชุดเน้นเมื่อวานนี้แอดอ้อยทำผลงานออกมาได้สองฮานอยเนาะอ่ะมือนี้ขอให้แตกสามตัวเด้อเนาะ เอฟ ซี จะได้มีกำลังใจมีทุนไป กลับบ้านค่ารถกลับบ้านนะคะกลับบ้านหาครอบหาครัวนะคะ เอฟ ซี อ่ะขอให้ทุกคนโชคดีปีใหม่นะคะ อ่ะ งวดนี้ก็ วิ่งรูดเด่นหนึ่งรองสองเนาะจับคู่ชุดเน้นหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สอง หนึ่งและสอง สี่เนาะตามนี้ค่ะไปต่อนะคะอาจารย์สวัยวิ่งลูดบนล่างวันนี้แปดกับเก้าเนาะแปดกับเก้าจับคู่ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด ห้า แปดและหก แปดส่วน แล้วก็มีเก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หกและเก้า แปดส่วนเลขชอบส่วนตัวก็คือหนึ่งกับศูนย์เนาะวันนี้ชอบหนึ่งกับศูนย์ กันชุดกันตัวกันเนาะก็คือศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สองและศูนย์ สามนะคะ นี่ค่ะ งวดเมื่อวานนี้แปดกับห้าเนาะมาตัวเดียวก็คือห้าวิ่งลูดนะคะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าส่วนอ่ามือนี่ เออส่วนเลขชอบเมื่อวานนี้เนาะเลขชอบส่วนตัวก็คือสาม หนึ่ง ศูนย์เลขออกสาม ศูนย์ ศูนย์ สามนะคะ เนาะก็มาค่ะส่วนวันนี้วิ่งลูดแปดกับเก้าเนาะ เลขชอบส่วนตัวหนึ่งศูนย์ อ่า อย่าลืมว่าชอบมาด้วยกันนะคะวันนั้นอาจารย์สบายสอบมักหนึ่งเอ่อมักสองกับมักอ่าเพิ่นมักสองกับหนึ่งเนาะมาน้ำกันสองหนึ่งเลยเนาะมื้อนี้มักหนึ่งกับศูนย์แล้วว่างหนึ่งศูนย์นะคะ เอฟ ซี นะคะ อ่ะแคปหน้าจอเด้อจ้ะ แม่เพ่นกา อาจจะเร็วแน่เนาะเพราะว่า มีหลายสำนักอยู่ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แม่เพ่นอาจจะเห็นงานบกพร่องนะคะขอโทษขออภัยกับ เอฟ ซี ทั้งช่องเด้อจ้ะเนาะ ผิดแน่หลงแน่กะ ขอโทษก็แล้วกันนะคะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องตั้งใจฟังตั้งใจเบิ่งเอาค่ะบางเทื่อจากอ่า ตัวหนึ่งไปอ่านออกเป็นตัวหนึ่งจังซี่เนาะลงไปลงหน้าลงหลังอยู่บ่เศร้าค่ะ ไปต่อนะคะ เอฟ ซี อ่ะแม่ลิ้วพารวยวันนี้วิ่งลูดบนล่างห้ากับสี่ วันนี้ชุดสามตัวเจ็ดศูนย์สี่ สองห้าสี่ ห้าเก้าเออเก้าห้าหนึ่งนะคะชุดเน้นสองตัว ชุดเน้นสองตัวก็จะเป็นอ่า ศูนย์สี่ ห้าสี่ ห้าหนึ่ง ห้าแปด สี่หกชุดรองสี่สาม หกแปดและห้าห้าเมื่อวานนี้แม่ก็ทำผลงานออกมาได้ สามฮานอยเข้าสามตัวโต๊ดนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆแบบนี้ทุกวันนะคะ เอฟ ซี จะได้มีกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ทุกวันเนาะ อ่าวันนี้ให้วิ่งรูดห้ากับสี่จับคู่ชุดสามตัวมีเจ็ดศูนย์สี่ สองห้าสี่ เก้าห้าหนึ่งเน้นชุดเน้นสองตัวศูนย์สี่ ห้าสี่ ห้าหนึ่ง ห้าแปด สี่หก ชุดรองสี่สาม หกแปดและห้าห้านะคะ อ่ะเข้ามาต่อที่ของตาปากน้ำโพกันเลย วันนี้ฮานอยรวมตาให้วิ่งรูดที่ศูนย์กับสาม จับคู่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าและศูนย์แปด สามหนึ่ง สามสี่ สามห้าและสามแปดนะคะของตาปากน้ำโพเนาะ ฮานอยรวม เมื่อวาน ตาทำผลงานออกมาได้บอฮานอยรวมบอเข่านะคะ มือนี้แก้มือใหม่จากฮานอยรวมให้มาวิ่งรูดศูนย์กับสามจับคู่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สามหนึ่ง สามสี่ สามห้าและสามแปดนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ มืออื่นแม่เพ่นจะสรุปแนวทางรัฐบาลไทยให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะ วันนี้มี เอฟ ซี ทั้งช่องบอกแม่เพนให้แม่เพนสรุปเลขเด่นลาวพัฒนาแม่เพน อาจจะบ่มีเวลาเบิงอ่าเฮ็ดให้เนาะขอโทษหลายๆเด้อจะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเบิงเทียบเทียนใส่กันเอานะคะเลขเด่นจะมาตัวใดเนาะให้เบิงเอาค่ะ อยู่ในน้ำคลิปนั่นแหละแม่เพนอ่าบ่มีเวลาขอโทษหลายๆนะคะเพราะว่ามื้อนี้ มีหลายแนวทางค่ะที่จะนำเสนอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะอ่ะได้แล้วไปต่อนะคะ เอฟ ซี ถ้าว่ามันมาพร้อมกันจังซี่เนาะมีเวลาอยู่เนาะแต่ว่าอันนี้มันมาคนละเทื่อแม่เพ็ญก็บ่มีเวลาจะเฮ็ดให้บ่ได้เรียบเรียงให้เบิ่งเนาะแม่เพ็ญบ่มีเวลาขอโทษหลายๆเด้อเนาะมี เอฟ ซี ทั้งช่องขอมาเนาะ อ่ะวิ่งรูดพ่อเกลียงวันนี้เด่นนาเด่นมาก็คือสอง สาม สี่ชุดเน้นสองตัวเจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ แปด สอง แปด สามและแปด สี่นะคะของพ่อเกลียงวันนี้ชุดรองเก้า สอง เก้า สามและเก้า สี่เนาะงวดเมื่อวานพ่อก็ทำผลงานออกมาได้สองฮานอยเนาะชุดเน้นและชุดรองเลยก็คือชุดรองมาฮานอยพิเศษ ล่างตรงๆและชุดเน้นมาฮานอยปกติห้าศูนย์ล่างตรงๆเช่นกันนะคะส่วนวันนี้วิ่งรูดเด่นสอง สาม สี่จับคู่ชุดเน้นเจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ แปด สอง แปด สามและแปด สี่ชุดรองเก้า สอง เก้า สามและเก้า สี่นั่นเอง อ่ะมาต่อของสุดใจพารวยวันนี้วิ่งลูดเด่นที่สามตัวเดียวจับคู่สามศูนย์ สามหนึ่ง สามหก เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหกนะคะส่วนเมื่อวานสุดใจพารวยทำผลงานออกมาได้หนึ่งฮานอยนะคะหกศูนย์ตรงๆล่างของนอยพิเศษหนึ่งฮานอยเนาะส่วนตัววิ่งตัวลูดบอมาเนาะเมื่อวานนี้มือนี้ก็เลยให้มาวิ่งลูดที่สามเม็ดเดียวจับคู่สามศูนย์ สามหนึ่ง สามหก เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง และ เก้าหก นั่นเองเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะ ฮานอยรวม พ่อเกรียงและสุดใจพารวยวันนี้ หลังจากนี้เราก็มาต่อที่ฮานอยแยกกันเลยเนาะ เพราะว่าของอาจารย์ต้อยนำโชคมื้อนี้เพิ่นยังบ่ส่งมาให้เนาะ เที่ยงแล้วค่ะ เดี๋ยวเบิ่งเนาะ ถามมาแม่เพิ่นก็จะลงให้ ถามมาซ่าแม่เพิ่นก็จะลงในกลุ่มให้คือเก่านะคะ เอฟ ซี เนาะ อ่ะ เข้ามาเอาฮานอยแยกเขาฝากมาวันนี้เนาะ นอยพิเศษให้มารูดสามกับสี่ จับคู่สามห้า สามสี่ สี่สี่ สี่ห้า ชุดสามตัวบน สามสี่ห้า แล้วก็สี่สามสี่ ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่สี่กับห้า จับคู่ สี่หก สี่เจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ด ชุดสามตัวบน สี่ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าสี่หก ส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้รูดที่ห้ากับหก จับคู่ ห้าแปด ห้าเก้า หกแปด หกเก้า ชุดสามตัวบน ห้าหกเก้า และห้า และหกห้าแปด นั่นเองเนาะ ค่ะแม่เพ่นอ่านผิดก็ขอโทษเด้อเนาะ โฟกัสที่ตัวเลขเด้อค่ะ เอฟ ซี จะฟังเสียงแม่เพ่นค่ะ เนาะ อ่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ฮานอยแยกเขาฝากมาเนาะ ก็ทำผลงานวิ่งลูดเข้าทั้งสามฮานอยเลยเนาะ แต่ว่าจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยก็คือฮานอยปกตินั่นเองก็คือห้าศูนย์ล่างตรงๆนะคะ เมื่อวานนี้วันนี้ขอให้แตกสามตัวตรงค่ะ นี่ค่ะ อ่ะ เราก็มาต่อที่ของตาปากน้ำโพฮานอยแยกวันนี้ตาให้วิ่งลูดน้อยพิเศษมาสองกับห้า จับคู่สองสอง สองห้าห้าสองห้าห้าชุดสามตัวบน สองห้าห้าและห้าสองสองส่วนฮานอยปกติตาให้ลูดที่สามกับหกจับคู่สามห้า สามแปด หกห้า หกแปดเนาะ ชุดสามตัวบนสามหกแปดและหกสามห้าส่วนฮานอย วี ไอ พี ตาให้รูดศูนย์กับสามจับคู่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ สามหนึ่ง และสามสี่ชุดสามตัวบนศูนย์ สามสี่ และสามศูนย์หนึ่งนะคะวันนี้แม่เพนได้ครบจบทุกสำนักเนาะมาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องบ่ว่าจะเป็นลาวฮานอยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รัวๆให้แม่เพนด้วย ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกสามตัวตรงนะคะและรางวัลที่หนึ่งนะคะ <laughs> เนาะเอาผู้ใดบ่กดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ถึกคือเก่านั่นล่ะว่าหยอกซื่อๆเนาะนี่ค่ะ อ่ะมาแคปหน้าจอน้ำกันค่ะ แคปหน้าจออาฮานอยแยกวันนี้ปังๆกันยกช่องค่ะ โชคดีมีชัยเนาะมีความสุขสมหวัง ขอให้ มีแต่สิ่งดีๆ จ้า แม่เพ่นก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้พบเจอแต่ เอฟ ซี ใจดีเด้อเนาะ อ่ะคลิปนี้แม่เพ่นก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆอาจารย์ทุกๆสำนักทุกๆเซียนเนาะและ เอฟ ซี ทางช่องที่มีส่วนร่วมให้แม่น้องคำแพงได้มีงานทำได้มีรายได้นะคะ ขอกราบขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ